สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะมีเรื่องราวของตัวเลขจากเสือตกถังพลังเงินดีนะครับซึ่ง มีเลขที่ตรงกันกับคนบ้าหวยแล้วก็คนไทยบ้านด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับตัวเลขจากเสือตกถังงวดนี้นะครับจะมาให้โชคหรือเปล่านะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของตัวเลขจากเสือตกถังกันนะครับเสือตกถังพลังเงินดีนะครับก็จะมี2ชุดด้วยกันนะครับก็คือ ชุดปกตินะครับแล้วก็ ชุดที่เป็นรุ่นมีโชคนะครับ มาดูกันที่เสือตกถังพลังเงินดีรุ่นมีโชคก่อนนะครับวันนี้มีเด่น6รอง4มานะครับ ชุด3ตัวเต็งโต๊ดก็จะเป็น741นะครับ946 548 849นะครับแล้วก็261 164 368 069นะครับอันนี้เป็นชุด3ตัวนะครับ ถ้าเราดูดีๆนะครับ จริงๆ หวยของคนไทยบ้านนี่นะแอดมินลงให้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าตรงกับ368นะครับ368เนี่ยจะตรงกับ ทางหวยคนไทยบ้านเลยนะครับชุดเดียวกันเลยนะครับชุดเดียวกันเลยแล้วก็พอตัดแยกออกมาเนี่ยก็จะมี68เนี่ยครับ ที่ตรงกันนะครับ จริงๆก็ควรจะมี36ด้วยนะครับแต่ว่าชุด2ตัวบนล่างนะครับทาง เสือตกถังเขาไม่ได้ จับ36ลงมานะครับ เขาจัดไปที่41 61 42 64นะครับ46 67 48 68 49 69นะครับ ซึ่งถ้าให้แอดมินดูนะครับ67 68 69นี่ ก็ถือว่ามีลุ้นนะครับสำหรับงวดนี้นะครับสำหรับงวดนี้42ก็ยังน่าตามนะครับ4224นะครับ เอาละครับมาต่อกันที่เสือตกถังพลังเงินดีนะครับรุ่นธรรมดานะครับ รุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า นะครับเห็นได้ว่า มี38นะครับมีนี่ครับมี38นะครับ ที่ตรงกับทางหวยคนไทยบ้านด้วยนะครับแล้วก็4114นะครับที่ตรงกับทางคนบ้าหวยนะครับ ก็มีหลายชุดทีเดียวนะครับที่เป็นใกล้เคียงกันนะครับอย่าง146เนี่ย นะครับสำหรับคนบ้าหวยนี่เขาจะเป็น541นะครับ แต่ทางของเสือตกถังจะเป็น146นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับมากๆนะครับ ก็มีชุด3ตัวนะครับที่น่าสนใจอย่าง610นะครับ613 643นะครับแล้วก็146นะครับ214นะครับที่เป็นชุดที่ มองแล้วน่าจะได้ลุ้นทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่คนบ้าหวยกันนะครับ คนบ้าหวยก็เนี่ยครับจะเป็นตัวเลขชุดนี้นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วเข้าตรงนะครับสำหรับคนบ้าหวยนี่เข้าตรงนะครับ935นะครับ แล้วก็มีชุดตัวเด่นนะครับที่เป็น95นะครับ คือเข้าทั้ง9ทั้ง5เลยนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับแล้วก็จัด35มาตรงๆเลยนะครับไม่ต้องกลับนะครับ งวดประจำวันที่1ตุลาคม2564นะครับ จัดเด่นมาที่1กับ5นะครับเด่น1กับ5อาจจะมาทั้ง2ตัวอีกนะครับดูแล้วนะครับ จัดชุดเอาไว้ที่415 534 134 531นะครับชุด2ตัวก็จะเป็น15 3 4 1 4 5 3 3 1 4 5นะครับเด่นล่างนี้เขาจัด4กับ3ไว้นะครับสำหรับเด่นล่างนะครับ ถ้ามาเทียบกับเสือตกถังนะครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ643 146 214นะครับ14 38 43 34เนี่ยที่เป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันนะครับก็ถือว่า ตัวเด่นก็ให้3เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี368เนี่ยตรงกับคนไทยบ้านเลยนะครับ368เนี่ยชุดเดียวกันเลยนะครับชุดเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็68นะตัดแยกย่อยออกมาอันนี้คือรุ่นมีโชคกันนะครับแล้วก็ยังมี41นะครับสำหรับรุ่นมีโชคเนี่ยก็ถือว่าตรงกันกับ คนบ้าหวยด้วยนะครับ อันนี้เป็นของ คนไทยบ้านนะครับที่แอดมินเพิ่งพูดถึงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทางคนไทยบ้านเนี่ยงวดที่แล้วเขาเข้า90กับ35นะครับ แล้วก็มางวดนี้นะครับ386 86 38นะครับ17 21 82นะครับอันนี้แอดมินก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าบางทีก็ต้องระวังด้วยนะครับหวยที่ เข้ามาเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี้มีปลอมกันเยอะเลยนะครับก็ไม่รู้จะเป็นชุดจริงชุดปลอมนะแต่ว่า ก็ยังไม่มีชุดอื่นหลุดออกมานะก็มีชุดนี้ชุดเดียวนะครับก็ลองดูเป็นแนวทางไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่การันตีนะว่าจะเป็นชุดจริงแท้แน่นอนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปลอมกันเยอะเหลือเกินนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า386 86 37 17 21 82นี่ก็ถือว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับอย่าง386งวดที่แล้ว586ดังมากๆนะครับ ไปดูกันที่หวยยายแลนะครับก็ถือว่ามีชุดที่ตรงกันกับทางเสือตกถังคนบ้าหวยแล้วก็ คนไทยบ้านด้วยนะครับอย่าง86 68 38 36เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันนะครับ ก็ถือว่า หลายๆสำนักนะครับงวดนี้ก็น่าจะมีตรงกันอยู่หลายสำนักนะครับ รวมถึงย่าโมออกศึกด้วยนะครับมีชุดที่ตรงกันอย่าง3663นะครับเพราะว่า อย่างคนไทยบ้านเนี่ยเขาให้386มานะครับก็ถือว่าถ้าตัดชุดก็จะมี3กับ6อยู่นะครับ3กับ6อยู่นะครับแล้วก็คนบ้าหวยอย่างนี้นะครับเขาก็จะมีเด่น3นะครับ นะงวดนี้นะครับก็มีสวยๆนะครับอย่าง39หรือว่า69อย่างนี้นะครับก็ถือแอดมินก็มองว่าน่าสนใจอยู่นะครับหรือ23อย่างนี้นะครับ23เนี่ยก็น่าจะ ตรงเลขดังแล้วก็อาจจะอันด้วยนะแอดมินมองนะครับ เพจประมูลกองสลากนะครับหรือว่าแอดหนุ่มเชียงใหม่นะครับ บอกว่าในงวดนี้6ยังอยู่นะครับสำหรับนักวิ่ง5วิ่งแล้วได้ตังค์นะครับ ก็ถือว่าเขาเน้นมา2ตัวว่างั้นนะครับ6น่าจะยังอยู่นะครับว่างั้น นะส่วนคนชอบวิ่งก็5เนี่ยก็น่าจะได้ตังค์ประมาณนั้นนะครับ ก็คงจะเด่น5เด่น6อะไรอย่างนี้นะครับ ไปดูกันที่ ปฏิทินของปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ งวดนี้เขาให้มา4ตัวนะครับเหมือนเดิมนะครับ ให้8ให้2ให้7ให้3มานะครับแอดมินก็ลอง จัดชุดไปที่872นะครับ837 823 723นะครับเด่น8นะครับงวดนี้ สำหรับปฏิทินปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ ใครที่ตามอยู่ก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับจะตัดชุดเล่นเนี่ยก็2332นะครับ8778อย่างนี้นะครับ8228นะครับ7337นะครับแอดมินมาปิดท้ายที่อาจารย์ปักธงชัยนะครับ1ตุลาคม2564นะครับ งวดนี้นะครับให้เด่น5นะครับชุดเดียวให้053นะครับ สำหรับ4ตัวนี้เขาบอกว่ามี1มี3มี4มี5นะครับเด่น2ตัวคือ4กับ5เด่นตัวเดียว5นะครับ แล้วก็จะชุด2ตัวไว้ที่40 41 43 46 48 49 50 51 53 57 58 59นะครับชุด3ตัว750 853นะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่กดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามถ้ายังไม่ติดตามสุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณที่มารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ